แฟนๆทั่วโลกแห่อวยยศหุ่นลิซ่าBLACKPINK ใส่กางเกงแบบนี้กินเรียบรอบวง สร้างความฮือฮาให้บรรดาแฟนคลับทั่วโลกอีกครั้ง เมื่อสี่สาว BLACKPINK ได้ปรากฏตัวขึ้นคอนเสิร์ตที่งาน BST Hyde Park ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ นอกจากโชว์ที่จัดเต็มแล้ว ชุดของสาวๆก็ยังสร้างความแตกตื่นสุดๆเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะชุดของลิซ่าน้องเล็กของวงที่แซ่บเวอร์ กางเกงที่ลิซ่าสวมใส่จะบังตั้งแต่ต้นขาลุคนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับแห่อวยยศมากมายหุ่นของลิซ่าใส่ชุดอะไรก็ดูดีไปหมด